เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนจัดมาแล้วหว่ะ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวบ็อกฟุตทุกท่านกันด้วยนะครับสาหรับวันนี้นะฮะเรามาเปิดคลิปในโหมดซื้อขายชุดแฟชั่นเท่ๆครับและตอนนี้เราอยู่ในโหมด WKC นะฮะออฟฟิศดีไซน์ครับผมนะฮะซึ่งเป็นโหมดของเพื่อนผมเองอย่าลืมเรื่องค่าจ้างนะหนึ่งแสนโลบัคที่เราสัญญากันไว้ปังเออนั่นแหละนะฮะและสําหรับวันนี้ครับแฟชั่นนะฮะใหม่ล่าสุดเลยเ <c oughs> พิ่งอัปเดตเข้ามาและเป็นแฟชั่นตัวละครที่ต้องบอกเลยว่าในโหมด ะะเหล่าผู้เล่นเนี่ยอยากให้มีผลปีศาจของตัวละครตัวนี้มากครับเพื่อนๆน,น่าจะรู้กันแล้วนะฮะปกคลิปเห็นแล้วใช่ไหมโอเคนั่นก็คือแฟชั่นตัวละครของซีซ่าครับมาเดี๋ยวพาไปดูแม่ใ้เขาทำดีจริงๆนะเนี่ยดูเรือแมรี่ดิโอ้โหสำหรับใครนะฮะอยากถ่ายรูปก,กับเรือแมรี่นะฮะนี่แนะนำเลยนะฮะ WKC Office Design ครับผมนะฮะเป็นไงโคตรเหมือนกับในอนิเมะนะครับ Going Mary เรือของกลุ่มหมวกฟางออกไปไงวะเนี่ย เอาเเอาไปไงเนี่ยเฮ้ยเอาติดติดพอดีผมใช้บัคเข้ามานะครับปกติมันขึ้นไม่ได้ไงโอเคมา และนี่นะฮะก็เป็นแฟชั่นของกลุ่มหมวกฟางทุกคนเลยนะครับผมนะฮะของอลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางนะฮะก็จะมีลูฟี่มีโรบินมีโซโลมีนามิ so f, มีอูซบมีซ<ะ>ันจิมีจินเบจินเบผอมไปนะฮะเออรท็อปเปอร์นะฮะบรูคนะฮะแล้วก็แฟงกี้ครับผมแม่แฟงกี้นี่เพิงปั้นมาเลยนะฮะและนี่มาไงไม่รู้ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ผมเป็นคนบังคับให้เขาออเข้ามานะเพราะว่าผมอยากทํา แฟชั่นซีซ่านะฮะผมบอกปุ๊บเขาเอามาเลยฮะวันเดียวครับผมนะฮะได้เลยนะครับแฟชั่นซีซ่าซึ่งบอกเลยว่าแฟชั่นนี้นะฮะไม่มีในโหมดอื่นนะถ้ามีเนี่ยคือเขาก๊อปของเรานะครับซีซ่าเนี่ยเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาแต่งเป็นซีซ่ากันนะครับวันนี้ ยอดรวมนี่คือ404โลบักนะฮะแต่ผมจะเอาเฉพาะที่ผมอยากได้นะไอ้พวกออร่าพลังอะไรพวกนี้ผมจะไม่เอานะครับเพราะว่ามันเข้าเกมไปมันก็ดูไม่จำเป็นมั้งอะงั้นเราเอานี่ซื้อ5โลบัก๊กเบรบเรียบร้อยอ่ะนี่5โลบักเบบโอเคต่อไปก็เป็นเขาครับผมเขา50โลบั้โหมันแพงเพราะอะไรวะเนี่ย50โลบักครับซื้อเึ๊บ เรียบร้อยผมครับผม75โลบัคครับซื้อครับเึิบเรียบร้อยต่อไปก็ดวงตาอันกลมโตนะฮะ15โลบัคครับอ่าถือว่าถูกอยู่นะฮะ เรียบร้อยต่อไปก็รอยยิ้มกระชากใจครับผมซื้อครับเอาแค่นี้พอนะเพราะว่าไอ้พวกออล่าที่เป็นเหมือนกระดาษทิชชู่ที่ติดอยู่ตามตัวเนี่ยผมไม่เอาดีกว่ามันไม่ได้ช่วยนะฮะโอเคเราซื้อมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปแต่งตัวกันแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะขอโปรโมทหน่อยนะฮะสำหรับ WKC Office Design นะครับผมนะฮะก็จะเป็นร้านสําหรับ จะเรียกว่าร้านก็นไม่ใช่เป็นแมปดีกว่านะเป็นแมปที่เอาไว้ให้พวกเราเนี่ยมาเลือกซื้อแฟชั่นนะจะมีแฟชั่นหลายแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นอ่าอนิเมะนะฮะแฟชั่นเกี่ยวกับเกมนะฮะเกี่ยวกับหนังนะครับเกี่ยวกับบล็อกฟุตนะฮะมีหมดเลยนะครับคือเยอะมากกับแมปใหญ่ชิบหายคือผมไม่สามารถที่จะเดินรีวิวให้ทุกคนดูได้นะเนยใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเข้ามาดูเองนะฮะแมปดีแมปดีนะฮะแมปดีจนเดินจนงงอ่ะ แล้วมีอีกอย่างนึงครับลืมโปรโมทไปเลยนะฮะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาใช้บริการแมบบนี้และเข้ากลุ่มนะฮะของ WKC นะฮะที่ผมโปรโมทมากเกินไปหรือเปล่าวะค่าจ้างอย่าลืมนะ <laughs> ก็สาหรับใครที่เข้ากลุ่มนะฮะของพี่ไอนะครับเจ้าของแมปนี้นะฮะก็จะมีเป็นทางด้านของการแจกโรบักนะฮะทุกไลสดนะคือช่องพี่ไอเขาก็ไลสดกันวันไหนบ้าง่าผมจําไม่ได้แล้วนะฮะไลสดแจกโรบักกันเยอะมากนะฮะโอ้เป็นแสนโรบักกันทุกคนครับนะฮะใครอยากได้ก็อย่าลืมไปดูไลสดด้วยนะฮะโปรโมทนีขนาดนี้เงินไม่ได้สักบาท สำหรับตอนนี้นะครับผลแก๊สนะฮะมันยังไม่อัปเดตเข้ามานะฮะถึงแม้ว่าจะมียูทูบเบอร์หลายช่องนะฮะทำคลิปแบบผลแก๊สจะอัปดงอัปเดตทํทมามั้งแต่ก่อนอัปเดต2รอบที่แล้วอีกนะฮะแต่ก็ยังไม่เห็นมีผลแก๊สเข้ามาเลยนะฮะเพราะงั้นแล้วสําหรับคลิปนี้เราต้องมาหาผลปีศาจให้กับพี่ซีซ่านะเออไหนดูดิมีผลอะไรขายบ้างวะไวล่าคิดว่าผลอะไรใกล้เคียงกับซีซ่าสุดวะก็ผลพิษไงพี่ผลพิษเหรอ ผลพิษนี่คือใกล้เคียงสุดแล้วใช่ไหมอ๋อผลพิษในตัวพี่พี่มีเปล่าวะวายร้ายบอกว่าผลพิษใกล้เคียงสุดแล้วเรามีเปล่าเฮ้ยผลพิษพี่ไม่มีเหรอใช่เหรอเฮ้ยเกินไปท่านผู้ชมครับ ถ้าผมเอาผลพิษมากินนะผมต้องฟาร์มมาร์ทอีกอะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะนคลิปนี้มันจะนานเกินไปป่ะเออฟาร์มมาร์ทกว่าจะเสร็จนะฮะกว่าจะไดเอามาพ v p พกับคนนะัมันนานไปนะไวไลท์เดี๋ยวเราไปเสี่ยงดวงกันไปสุ่มผล <Okay. S 1> เผื่อได้ผลสำหรับซีซ่าไงโอเคสุ่มผลสุ่มได้ผลไหนใช้ผลนั้นให้ซีซ่ากินโอเคนะผลกิโลมาจะขําให้ <laughs> <laughs> ไวไลท์ตังค์พี่ให้พอป่ะ <laughs> ผมก็ส่มไปแล้วด้วย <laughs> เงเออสุบบลไม่ได้อ่ะใครก็ได้สุบบลให้หน่อยมีใครสุบบลให้ไหมนี่เนี่ยใครก็ได้สุบบนให้หน่อยโอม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 บังเงือบังงะโอเคครับผมโอมบังเงือบังงะนะฮะดูซิว่าผลอะไรจะออกครับโอมบังเงือบังงะได้ผลกิโลจริงอ่ะอ่าผลกิโลจริง啊อ่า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  นีตัวตายเลยผมขอถอนคำพูดครับว่าผมจะสุ่มผลอะไรแล้วก็เล่นผลนั้นครับผมวอลฟีนิกนี่แหละเออง่ายดีง่ายดีฟีนิกนี่แหละเฮ้ยฆ่ามันดิโอ้จะตายแลยเดี๋ยวเดี๋ยวๆๆมันใช้หมดยาแะ้กช่างบังอาจมาฆ่าเทพเจ้าอย่างเรานี่เราอยู่ของเราดีๆนะเราไม่เคยแกล้งใครก่อนนะ าผู้ชมค,ครับและนี่คือการก้าวข้ามขีดจํากัดครับผมนะฮะผลแก๊สมันกลายพันธุ์ไงมันกลายพันธุ์จากผลฟีนิกซ์เออไม่ใช่ <laughs> มันกลายพันธุ์จากผลแก๊สนะฮะกลายเป็นฟีนิกซ์ไงเออโหดเะล่าผลแก๊สกลายพันธนะุ์น่ะเราหาคนสู้กันเฮ้ยาะไรมันจะย้ายโลกวะไรมันย้ายไปแล้วมันย้ายไปแล้ววายไรมายังวะยังไม่มาเนี่ยวาเอ,อ้หดูด้ดูข่าริเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะตายมันจะตายอุ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตายนะมันจะตายระวังมันจะตายมันจะตายโอ้บังกรฟีนิกตกบังกรฮะเอ้ยไม่ใช่สิคนแก๊สกายพันตกบังกรแก๊สกายพันแก๊สกายพันเุ้ยม่ทำไมเป็นแหลกๆกจังวะดูดีเป็นแหลกๆเลยอ่ะเหมือนเห็กไม่ดีไงไม่รู้รอยพี่กายเป็นคนอยู่นะครับเพราะว่าถ้าพี่กายเป็นคนเนี่ยคือแบบจบง่ายเลยอ่ะ กาสิคนดีพี่เฮ้ยทำไมหาคีหลบเขาเยอะจังวะเอาเรีบกลายเป็นคนดีเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยห้องปิงวะทุกคนครับผมคอมโบสกิลต่อเนื่องไม่ค่อยได้นะฮะห้องปิงนะโหดีพ่อแป0 0้ผมกลับเป็นมังกรจริงๆแต่มันคงได้แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแีไวสียไล่ด้วยเป็นไงล่ะโหดก็ล่า โอ้สาวว้าฟมาตีผมเฉลยอ้าวอ้าวไฮโดเรียบร้อยครับผมแอคแอคแอคก่อนแอคก่อนรู้จักซีซ่าป่าวพลังผลแก๊สตื่นน่ะเอ้ยผลแก๊สกลายพันธุ์น่ะกลายพันธุ์เป็นฟีนิกซ์อนี่ยนายอ้าวด่ากูแน่เลยมันด่าผมทุกคนมันด่าผมแน่เลยเนี่ยไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ทำไปเพื่อเวลาเองเห็นที่บินแบบไหนอะานี่แบบบาบมุมมองพี่ห้องมันปิงแล้วแบบฟีนิกพี่มันมันนอนบินน่ะฟินอกพี่มันนอนบินนะเฮ้ยเฮ้ยทำไมบินอย่างงี้อแหมอยู่โลกหนึ่งเนี่ยมันจะหมูกรอบเกินไปไงมีแต่พวกอ่อนๆนะฮะมันไม่หนุกเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาล่าโลกสกันนะฮะไปไอ้น้องลุยเลย เจอคนที่ไหนแม่งเล่นที่นั่นจะเดินแอคทำไมเนี่ยเดิน้วยไปลุยเจอใครฆ่าให้หมดเอ้ยทำไมฟินอย่างงี้วะไวรัยมันเกิดอะไรขึ้นกับฟินิกวะเนี่ยไกพันเอฟินิกไก่พันแต่กร่างฟินิกเอียงโอ้เรื่งตาชีบป่ายเลยดูดิมันบังผมอะมุมมองอะดูดิลาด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 ลา สี่ล้านตายเลย <c oughs> <S <S 1> <S 1> เป็นผลมังกรกับผลเสืออุย้ยเผ่ามิงโง่ๆม่งตามไม่ได้เผ่ามิงวีสี่ะแตผลเปกมากเลยอูย้จะตายแล้วตายแล้วโอ้โหม่งเร็วชิบหายเลยเร็จกูละ ตายที่หมอผลฟ้าเอามันเอามันเลยเท่ตอ <Okay. S 1> นแรกของคนแจ็ดไายพันไปพี่ขอเทียรนช่นี้ก่อนมันจะตายแล้วรอเองเทียนั้นฆ่ามันเลยอยูไ่ไปไหนตายอยู่ไปไหนไปไหนอยู่ไปไหน,ไไหนตายแล้วเหรอเอาดูดูดิ โอ้โอ้เกต้าตายตายกับมือของฉันเรียบร้อยฉันช้าเกินไปอย่างนั้นเหรอ <ปะ S 2> ที่ผมเล่นไม่คมเพราะว่ามันบินแบบนี้นี่แหละผม,อม,อมโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าจะได้เสียงความบันเทิงเสียงหัวเราะนะฮะไม่มีดราม่าไม่มีแบบเอ้ยพี่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ขอเหอะอย่ามีเลยแบบนั้นน่ะเนี่ยไ,ไอ้พวกเก่งไอ CFZ นะดูเอา มันมิ่งผ่านมันซ่าอะไรเนี่ยโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดซับสไครต์กันด้วยสําหรับใครนะฮะอย่าลืมนะจะซื้อแฟชั่นนะฮะเอ่อแมปนะฮะ WKC Office Design เนี่ครับผมนะเป็นแมปของเพื่อนผมเองนะพี่ไอนะฮะช่องเออ่ WKC Win Locker นะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับเวลาต่อแล้ว